ตัวเลยหนาคนหนึ่งหนาเอาตัวหนึ่ง ตั้งดู เดี๋ยวพอ สุดไว้สุดไว้
เอาตะกล้องไปทำงานตะกล้องหมด
ไว้ ไว้เดินถึงเลยไว้ ไอ้ยืดเลย
บอยเลยบอยบอย
ลอง
มือดีแล้ว
ตัดได้ผมบางเกีย
เอาได้เอาได้เอาได้
ตามมุกขึ้นมามุกขึ้นมาเลยบุกเลยบุกเลยบุกเลยดันเลย
เอาไปฝากนะ หาหน้าที่นะ
ยิงไปผมกาเลน
ยิงเลย
ตามเข้าตัวหนึ่งเข้าคนหนึ่งปล่อยเดินคนหนึ่งถึงเลยไปถึงเลย ติดไปติดไป
ดีดีดี ช่วยได้ช่วยได้
นี่เข้านะเข้านะ เข้านะไปเล็กตัวหนาไป ไปเลยเลย
หาก่อนได้หาก่อนได้
เอาไปเลย
เน็ตไม่แรงอ่ะเมื่อวานอ่ะพี่ลง
เออ ไปสุดไปคนละตัวคนละตัวคนละตัว เบ็ดเบ็ดไป
กลับบ้านไม่ลงอ่ะ
พอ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  ดาวเด้อ
แค่ปีศาจมาเลย
ยืดเลยยืดเลยยืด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 
บอยบอลลงบอย
แบทหนาพี่เจอบางพี่ แล้วเจอสีเจ้า
สวยสวยเอาไปเลยพี่ไปเลยครับ
เดี๋ยวเราซอยเลยเราสองไฟพุ่งออกมา
นะครับเราช่วยไหมพี่โก้ผมเสือแดงอยู่
ไปซ้ำเลย
เอาบอลผู้เดิน
เยี่ยมพี่แดน ไปได้มาเดี๋ยว
ไปตัวกลางไว้ไป
เดินมาพี่เบสสายนะพี่เบส
ตัวไว้
เดินใส่เลยพี่เดินใส่เลย
เอาบอลผู้เดิน
ปล่อยเขาง่างไว้
เอกเปะไปแล้วพี่โอ้โห เบ็ดเบ็ดหลังเบ็ดเบ็ดเอาคนเอาคน
พี่เบสตัวนี้เลยพี่เบส กำลังด้วยพี่
ไว้ ดูตัวนี้ด้วย
ผู้ช่วยโค้ชนี่
ติดเลยติดเลยเอาขึ้นเอาบอลมาขึ้น
เยี่ยม
เบียดเลยคนหนึ่ง
แดนได้คนเดียว
เก็บเล่นเก็บเล่นเก็บเล่น
พี่เต้ยพี่เต้ย พี่เต้ย
ตามตัวเลย
พี่เต้ยพี่เต้ย
กูสั่นลืมไฟเดย์ไหนเนี่ย
ไปไหนแล้วสกอตเดินกันที่นี่แล้ว
ผมมาเลยเดี๋ยวนี้ผมมาเลยผมลงซื้อเลย
เราไม่ค่อยอยากมาเลย
ไว้ขี่มาเว้ย ไว้ซ้ายนอกเดี๋ยว
โอ๊ะ
เดี๋ยวบอลเราเอาขึ้นหน่อยเอ้ย
เราอย่าชาดิบอย ผมตายวันวง
เดี๋ยวตามไป ตัวคนละตัว คนละตัวเนี่ยตรงกลางเนี่ยระวัง
จอบไก่
ไปไปไป เอาว่ามันดอก
พี่เลยถ่ายหน่อย เผลอๆเอามุมเผลอเอามุมเผลอ
แอบไก่เหรอ
เดี๋ยวเอาแถวสองไปเดี๋ยวเอาแถวสอง
ต้องฟังแอบไก่เหรอ
ไปแล้ว
เก็บบอลบอยเก็บบอล
เฮ้ย
มือนี่
เดี๋ยวตายเลยเดียว เยี่ยมน้องไป
จกลงไปสลอไปหน้าบอลหน้าบอลหน้าบอล ดึงเลยพุ่มดึงเลยหน้าบอลคนหนึ่ง
มาก็ไม่มาก็
ระวังระวังสุดเลยสุดเลย ดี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  เอ้ยเขาเล่นไง แบ็คให้มาเลยก็ได้ เดี๋ยวลองเอาอะไรลองแค่คนหนึ่งอ่ะ แล้วสองอ่ะกลับมาสอง ถึงเลย สุดสุด ไปพี่ เด็ดจิ้มเลย
ผมเจ็บเดี๋ยวบอยเข้าไป
ดีดีดี เอาอีกเอาอีก นั่นนะ คนละตัวคนละตัวคนละตัว ไปเล่นไปเล่น ไม่เอิ้นซื้อเลยเอิ้นซื้อเลยได้พอได้เอิ้นซื้อเลย เพราะว่า บอล คนละตัวคนละตัว บอยบอยจับตัวนี้ไหมบอยจัดไป หน้าบอล
บอลโยน ไป
ปัก
บอลเติม
ต่อใกล้เลยไปรุ่น เอาสุดเลย
เอาแข่งกี่นาทีนะพี่ปอ
เดี๋ยวฉีกมาเดี๋ยวฉีกไปลึกเลย
บอยไม่ต้องรีบบอย
เอา
ตัวเดียวตัว ตัวเล่นธรรมชาติเลย พอ
หัว
ก่อน เปียกชนเลย เปียกเดินไห่เด้อให้พี่เอกลองเด้อเปียกเดินเขอหาเลย
7 นาทีแล้วพี่
เท่าไหร่แล้ว
7:20
เอาบอล เอฟ
เฮ้ย
เจ็บ
แนะนำ โอ้ขอเปลี่ยนได้จี พี่เสียเลยครับเสียว
เออกับเสือกันเลย
เอาพี่โก้ทำไมเป็นสีอย่างเงี้ย
นี่ประตูครับ
โก้ ทำไมเป็นสีอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกันเนาะ ยิงปรับเลนใช่ไหม
ผมไม่รู้ผมซูมดีเมื่อกี้
เพราะว่าถ้าซูมปุ๊บมันจะเปลี่ยนเลนไปเป็นเลนวาย